สวัสดีค่ะ พบกับ Podcast 360 องศาพาที ทุกวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปทางเพจ Facebook และ YouTube กับดิฉันสุกัญญาจันทรสมโภชน์ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวการบริหารโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง 3 บ้านเหมืองแร่อีต่อง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี นางสาวสราพรเจริญสุขจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันค่ะ
ค่ะโรงเรียนเพียงหลวง3ของเรานะคะตั้งอยู่ด้วยกัน3พื้นที่นะคะโดยโรงเรียนหลักคือโรงเรียนเพียงหลวง3บ้านเหมืองแร่อีต่องในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเนี่ยตั้งอยู่บนเขาแนวตะเข็บชายแดนซึ่งห่างจากชายแดน800เมตรมีสภาพการเดินทางที่ยากลำบากเพราะว่าต้องขึ้นเขาคดโค้งมา399โค้งนะคะกว่าจะมาถึงที่ตั้งของโรงเรียนและเวลาเราจะไปปฏิบัติหน้าที่ไปทำงานนะคะเราก็ต้องขับรถจากโรงเรียนแม่ลงไปที่หมู่บ้านท่าแพนะคะแล้วนั่งเรือต่อลงไปโดยสาขาพระธาตุบัวอ่องเนี่ยเราก็นั่งเรือไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะและเดินเท้าหรือนั่งรถมอเตอร์ไซค์รถอีแต๊กอีแตนต่อไปอีกประมาณ1กิโลเมตรส่วนสาขาบ้านใหม่ไร่ป้าเราก็นั่งเรือไปเช่นกันนะคะแต่จะมีจุดแยกตรงกลางอ่างเก็บน้ำจะแยกไปคนละทางกับที่ไปสาขาพระธาตุบัวอ่องซึ่งใช้เวลาในการเดินทางไปประมาณ50นาทีนะคะแล้วเราก็ต้องต่อด้วยการเดินเท้าหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถอีแตนอีกประมาณ 2-3 กิโลเมตรค่ะถึงจะถึงพื้นที่นะคะแล้วก็ความแตกต่างของพื้นที่ในแต่ละแห่งนะคะคืออย่างโรงเรียนหลักโรงเรียนแม่ที่บ้านเหมืองแร่อีต่องเนี้ยนะคะมีสภาพบริบทที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะขึ้นมาท่องเที่ยวทำให้เด็กๆของเราเนี่ยได้รับการส่งเสริมให้มีทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้มีการพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองพัฒนาทักษะอาชีพไม่ว่าจะเป็นการบริการต่างๆนะคะอย่างเช่นการทำกิจกรรม School Stay นะคะซึ่งจะมีทั้งเป็นห้องพักและก็เป็นเต็นท์ให้เช่าพักนะคะซึ่งบริการโดยเด็กๆนะคะและนอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมให้ทำเบเกอรี่หรืออาหารแปรรูปต่างๆที่มันสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นที่เด็กจะเอาไปเป็นทักษะพื้นฐานของอาชีพได้เนี่ยเราก็มีการส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาทักษะของตนเองค่ะส่วนในสาขาพระธาตุบัวอ่องสภาพบริบทเด็กนักเรียนอยู่ทั้งบนบกและอยู่ทั้งบ้านแพนะคะการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตก็เป็นแบบธรรมชาตินะคะซึ่งมีความแตกต่างกันกับโรงเรียนแม่เพราะว่าอันนั้นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเป็นชนเผ่าเชื้อสายกะเหรี่ยงก็จะมีความอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองนะคะแล้วก็การประกอบอาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกมันสำปะหลังใครที่พอมีฐานะนิดหน่อยก็จะมีสวนผลไม้นะคะซึ่งที่ขึ้นชื่อของพระธาตุบัวอ่องตอนนี้ก็คือทุเรียนนะคะแล้วก็บางบ้านก็เลี้ยงปลาในกระชังนะคะปลาคังปลาทับทิมใน อ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์เราเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งเลี้ยงปลาที่สำคัญนะคะแล้วก็บางบ้านที่อยู่บ้านแพก็จะมีการประกอบอาชีพจับปลาขายหรือตกปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะส่วนอีกหนึ่งสาขานะคะก็คือสาขาบ้านใหม่ไร่ป้าอันนั้นก็เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะแต่สภาพความเป็นอยู่และความยากลำบากเนี่ยยังเป็นแบบดั้งเดิมเลยถึงจะอยู่เกาะเหมือนกันกับพระธาตุโบอ่องแต่ว่าความเป็นอยู่เนี่ยยังมีความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมยังไม่ค่อยพัฒนาที่ทันสมัยการศึกษาก็ยังเข้าไม่ถึงมากนะคะด้วยความที่เขาอยู่กันแบบห่างไกลนะคะปีหนึ่งนี่เดินทางออกมาอำเภอนี่ครั้งหรือ2ครั้งแค่นั้นเองการสาธารณสุขอะไรต่างๆเขายังใช้แบบดั้งเดิมใช้สมุนไพรแล้วก็ภาษาที่เขาใช้ก็ยังเป็นภาษาถิ่นอยู่มากนะคะทำให้การเรียนการสอนจากค่อนข้างที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะคะเราก็เลยมองว่าเราพัฒนาอาชีพแล้วก็ส่งเสริมให้เขาอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาดีกว่าโดยสาขาบ้านใหม่ไร่ป้าเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้เขาได้มีการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้โดยให้พึ่งพาตนเองนะคะแล้วก็อยู่ได้ด้วยตนเองเราก็จะมีโครงการปลูกข้าวทำสวนผลไม้เลี้ยงปลาปลูกผักคือส่งเสริมให้เขามีทักษะของกิจกรรมพวกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเขาเองเขาเห็นว่าโรงเรียนทำประสบความสำเร็จเขาก็เอาไปเป็นแบบอย่างไปลองทำที่บ้านนะคะทางโรงเรียนเราก็มีการกำหนดแนวทางเอาแนวนโยบายของเขาเนี่ยมากำหนดเป็นแนวทางในโรงเรียนเพื่อจะส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีทักษะในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวการบริหารจัดการระบบแล้วก็ให้นักเรียนมีทักษะในเรื่องของการประกอบอาชีพที่แตกต่างจากดั้งเดิมของพ่อแม่ของท้องถิ่นให้เห็นแนวทางว่าจากแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราจะพัฒนาเป็นอาชีพแตกอาชีพไปมุมกว้างมองมุมกว้างว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการวางแผนการจัดการเรียนการสอนนะคะอย่างของโรงเรียนหลักเนี่ยนะคะเราก็มีการใช้สื่อเทคโนโลยีทุกรูปแบบนะคะที่มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะเราให้เด็กได้ใช้ได้สืบค้นได้เข้าเรียนนะคะเด็กสามารถเรียนออนไลน์ได้ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดที่ต้องหยุดเรียนไปแต่ในสาขาพระธาตุโบอ่องและบ้านใหม่ไร่ป้าเนี่ยเราก็มีการพัฒนาโดยการประสานกับผู้นำทางสื่อเทคโนโลยีต่างๆนะคะให้เข้าไปพัฒนาระบบสื่อสารก็อย่างสาขาพระธาตุบัวอ่องก็มีประสบความสำเร็จแล้วทั้งสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถใช้ได้ส่วนสาขาบ้านใหม่ไร่ป้าเนี่ยมีคณะผู้ใหญ่ใจดีนะคะบริจาคแท็บเล็ตมาให้โรงเรียนนะคะเราก็จะเอาแท็บเล็ตนั้นนะออกมาเอาไปให้เด็กได้ใช้อย่างเช่นโปรแกรมของ Dictionary อะไรเงี้ยโปรแกรมพจนานุกรมอะไรเงี้ยแล้วก็คุณครูเทคโนโลยีของเราที่อยู่โรงเรียนแม่นี่ก็จะใช้วิธีการโหลดเนื้อหาโหลดคลิป YouTube ต่างๆเอาไปใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนนะคะเพื่อจะใช้ในการเรียนการสอนหรือว่าเอาไปลงโน้ตบุ๊กไว้ให้คุณครูอย่างเช่นภาษาจีนเดิมเราใช้คุณครูชาวจีนเลยแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเราก็ไม่สามารถที่จะจัดจ้างครูมาได้นะคะเราก็จะใช้วิธีการโหลดเนื้อหาเอาไปใส่ไว้ในโน้ตบุ๊กของแต่ละชั้นให้คุณครูได้ใช้สอนเด็กแล้วก็ใช้ ช่องทางการเรียนของ DLTV บ้างมาช่วยเสริมนะคะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ